ตอนที่ หกร้อยเจ็ดสิบเก้า เห็ดแก่นชาติ อรหันต์เทียนจริงมีมารยาทเกินไปแล้ว ทว่าข้าเองก็รอไม่ไหวแล้ว เช่นนั้นก็เริ่มที่ผู้เฒ่าแล้วกัน ผู้บำเพ็ญเพียรสวมชุดผ้าไหมที่นั่งอยู่ด้านข้างอรหันต์เทียนจริง เอ่ยพร้อมกับรอยยิ้มจางๆ <laughs> ในเมื่อสหายใจร้อนเช่นนี้ ก็เริ่มที่สหายเถิด อรหันต์เทียนจริงหัวเราะออกมาเบาๆ ถอยออกไปสองสามก้าวท่าทีเชิญผู้บำเพ็ญเพียรชุดผ้าไหมให้เริ่มก่อนจริงๆ ส่วนกฎของการแลกเปลี่ยนนั้น ผู้บำเพ็ญเพียรที่อยู่หน้าที่นั้น ต่างเคยมีประสบการณ์มานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว จึงไม่จำเป็นต้องกล่าวให้เปลืองน้ำลาย <laughs> ในเมื่อพี่เทียนจริงเอ่ยเช่นนี้ ผู้เฒ่าก็จะไม่เกรงใจแล้ว ผู้บำเพ็ญเพียรชุดผ้าไหมตกตะลึงเล็กน้อย แล้วยืนขึ้นด้วยท่าทีใจกว้าง หลังจากที่คำนับทั้งด้านซ้ายและขวาแล้ว มือหนึ่งก็ตบไปที่ย่ามเก็บของเบาๆ ลำแสงสีแดงสว่างวาบ ในมือมีกล่องไม้ขนาดเท่าฝ่ามือเพิ่มขึ้นมากล่องหนึ่ง กล่องไม้นี้ไม่รู้ว่าใช้ไม้มหัศจรรย์ชนิดใดสร้างขึ้น มันเป็นสีเขียวมรกตแฝงไว้ด้วยเปลวไฟสีแดงส่องสว่างระยิบระยับไม่หยุด บนฝากล่องแปะยันวิเศษหวงห้ามสีทองและสีเงินไขว้กันเอาไว้ทำให้กล่องไม้นั้นดูลึกลับเป็นอย่างมาก เมื่อเห็นสถานการณ์เช่นนี้ สายตาของทุกคนจึงถูกดึงดูดเข้าไป มองไปทางกล่องใบนั้นด้วยสีหน้าหลากหลาย ผู้บำเพ็ญเพียรพวกนี้ล้วนเป็นผู้บำเพ็ญเพียรที่มีประสบการณ์มาอย่างโชคโชน จึงรู้สึกว่าของที่อยู่ในกล่องนั้นไม่ธรรมดา ได้พบกับสมบัติอาคมตั้งแต่เริ่มต้นการแลกเปลี่ยนเช่นนี้ ต่างก็ทำให้ทุกคนรู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้น ดวงตาคู่นั้นหลังหน้ากากของผู้ที่สวมชุดผ้าไหมกวาดมองไปทางทุกคนและเผยสีหน้าพึงพอใจออกมา จากนั้นนิ้วก็แตะไปที่ยันสองแผ่นเบาๆ ยันสีทองเงินพลันปลิวตกลงไป ฝากล่องเปิดออกโดยอัตโนมัติ ชั่วขณะนั้นสิ่งของสีแดงเพลิงพลันค่อยๆลอยขึ้นมาจากกล่อง คาดไม่ถึงว่าเป็นเห็ดวิญญาณประหลาดที่มีหมอกสีแดงวนเวียนอยู่ เห็ดวิญญาณนี้มีขนาดเล็กเพียงไม่กี่ชุน แต่มันเป็นสีแดงเพลิงร้อนแรง เกลี้ยงเป็นมันวาว และมีเมฆสีแดงโคจรอยู่รอบตัวมันไม่หยุด ราวกับว่ามีไอพลังเซียนโอบล้อมเหมือนกันกับสมบัติของเทพเซียน หาลี่มองแล้วตกตะลึงจนอ้าปากค้าง จนกระทั่งมีคนเรียกชื่อมันออกมา เห็ดแก่นชาติ เห็ดแก่นชาติอายุ สามพัน ปี เจ้าสิ่งนี้เติบโตในลาวา คนธรรมดาไม่อาจพบเห็นได้ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการจะได้มันมา สหายสุดยอดจริงๆ ผู้บำเพ็ญเพียรที่สวมชุดสีดำทั้งตัวถอนหายใจยาวออกมาเฮือกหนึ่ง เอ่ยพึมพำ ไม่รู้ว่าชื่นชมหรือว่าอิจฉากันแน่ เห็ดแก่นชาติ เจ้าสิ่งนี้คือเห็ดแก่นชาติที่จัดอยู่ในเห็ดแก่นเพลิงน้ำแข็ง ชื่อเสียงสมคำร่ำลือ แค่เห็นไอวิญญาณเพลิงที่แผ่ออกมา ก็รู้แล้วว่าไม่ธรรมดา ทำกลางผู้บำเพ็ญเพียรคนอื่นก็เกิดเสียงอื้ออึงขึ้นเช่นกัน มีผู้บำเพ็ญเพียรสองสามคน วิพากษ์วิจารณ์กันโดยไม่ต้องสนใจว่าจะต้องพูดเบาๆ ผู้บำเพ็ญเพียรชุดพระไหมเห็นผู้บำเพ็ญเพียรชุดดำมองปราดเดียว ก็เรียกสมบัติของตนเองถูก แววตาพลันเผยแววประหลาดใจออกมา แต่จากนั้นก็ฟื้นฟูกลับมาเป็นปกติพลางเอ่ยว่า ในเมื่อสหายตรู้จากของสิ่งนี้ เช่นนั้นข้าน้อยก็จะไม่พูดมากแล้ว เห็ดแก่นชาติ สามพัน ปีหนึ่งต้น เป็นวัตถุดิบในการปรุงลูกกลอนระดับสุดยอดธาตุไฟ หนึ่งแสนศิลาวิญญาณ หรือแลกกับวัตถุดิบในการหลอมสมบัติ หลอมลูกกลอนระดับเดียวกันธาตุดิน หนึ่งแสนศิลาวิญญาณ หานลี่ได้ยินแล้วพลันตกตะลึงเล็กน้อย จากนั้นก็เผยแววตาประหลาดใจออกมา นั่นไม่ใช่เพราะราคาสูงเกินไป แต่เป็นเพราะต่ำกว่าที่หานลี่คาดการเอาไว้มาก ในมหาสมุทรดาวคลั่ง แก่นสัตว์มันเม็ดหนึ่ง ล้วนราคาหมื่นกว่าศิลาวิญญาณ แต่เห็ดวิญญาณที่เป็นของหายาก นอกจากโสมวิญญาณสลับฟันปลาแล้ว ก็ไม่มีสมุนไพรวิญญาณใดจะมาเทียบเทียมได้ นี่จึงทำให้หานลี่ใจเต้นโครมคราม รู้สึกสนใจขึ้นมา จะว่าไปแล้ว หากไม่นับสมบัติหายากอื่นๆ แค่จำนวนศิลาวิญญาณ หานลี่ก็มีหลายแสนก้อน ล้วนมาจากการรื้อค้นและรีดไถ จากย่ามเก็บของของผู้บำเพ็ญเพียรที่ต้องมาจบชีวิตลง ด้วยน้ำมือของเขา โดยเฉพาะผู้สืบทอดหกพัก ย่ามเก็บของของเขาคาดไม่ถึงว่าจะมีศิลาวิญญาณระดับกลาง สองถึงสามพัน ก้อนบรรจุอยู่ในนั้น ทำให้หานลี่ร่ำรวยขึ้นมาในชั่วพริบตา จนผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดธรรมดาธรรมดามิอาจเทียบเทียมได้ แน่นอนว่าต่อให้มีศิลาวิญญาณเยอะขนาดไหน ก็ไม่มีทางเทียบกับยุทธภัณฑ์ สมบัติอาคม หรือแม้กระทั่งสมบัติโบราณสองสามชิ้น ถึงอย่างไรเสีย สมบัติอาคมบางอย่างก็ใช้ศิลาวิญญาณซื้อคืนมาไม่ได้ ถ้าหากเขายอมเอาตะกร้าดอกไม้ ระฆังใบเล็ก หรือของโบราณต่างๆ ออกมาขายจริงๆ น่าจะแลกศิลาวิญญาณมาได้หลายแสนก้อนอย่างไม่มีปัญหา ในตอนที่หานลี่กำลังครุ่นคิดอยู่อย่างเงียบๆนั้น ผู้บำเพ็ญเพียรคนอื่นๆจำนวนมากก็รู้สึกสนใจของสิ่งนี้ มีผู้บำเพ็ญเพียรสองสามคนเดินขึ้นไป ถ่ายทอดเสียงอะไรเบาๆ กับผู้บำเพ็ญเพียรชุดผ้าไหมตามลำดับ จากนั้นก็หยิบสิ่งของสองสามอย่างออกมาให้ผู้บำเพ็ญเพียรชุดผ้าไหมดู
คนอื่นมองเห็นไม่ชัด แต่ผู้บำเพ็ญเพียรชุดผ้าไหมนั้น แค่ก้มศีรษะลงกวาดมองแวบหนึ่ง ก็ปฏิเสธไปอย่างไม่เกรงใจแม้แต่น้อย ทำให้ผู้บำเพ็ญเพียรสองสามคนนั้น ต่างต้องถอยกลับมาอยู่ที่เดิมด้วยความขมขื่นเล็กน้อย ยังมีผู้ใดอีกหรือไม่ เห็ดแก่นชาติอายุ สามพัน ปี เป็นสิ่งที่ข้าน้อยเสียแรงมหาศาล ใช้เวลาไป ห้าถึงหก ปี ถึงจะนำมันมาได้ ขายแค่แสนศิลาวิญญาณ นับว่าไม่แพงแล้วทว่าข้าน้อยหวังจริงๆว่าทุกท่านจะนำวัตถุดิบระดับเดียวกันธาตุดินมาแลกได้ แม้กระทั่งแย่กว่าเล็กน้อย ข้าน้อยก็ยอมรับทว่าถ้าหากแย่กว่ามากเกินไป คิดจะเอาเปรียบ ก็อย่ามาให้ผู้เฒ่าเสียเวลา ผู้บำเพ็ญเพียรชุดผ้าไหม ดูเหมือนว่าอยากจะแลกสิ่งที่อยู่ในมือจริงๆ เมื่อเห็นว่าไม่มีใครขึ้นมาก็อดไม่ได้ที่จะตะโกนออกมาด้วยความวิตก หานลี่กวาดสายตาไปบนเรือนร่างของคนอื่นๆ มีคนจำนวนไม่น้อยที่เผยสีหน้าละโมบออกมา แต่กลับไม่มีผู้ใดลุกขึ้นอีก ดูแล้วมิใช่เพราะรู้สึกว่ามันแพงเกินไป ก็เพราะไม่มีวัตถุดิบที่เหมาะสมจริงๆ แม้แต่เด็กชายมังกรเพลิงที่อยู่ข้างกาย ก็มีใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเสียดาย สิ่งที่เขาฝึกฝน คือเคล็ดวิชาธาตุไฟของแท้ เห็ดแก่นชาตินี้มีประโยชน์ต่อเขาเป็นอย่างมาก เมื่อทุกอย่างนี้เข้ามาในครรลองสายตา เห็นผู้บำเพ็ญเพียรชุดผ้าไหม ถือกล่องไม้ด้วยความจนปัญญา กำลังจะเก็บเห็ดแก่นชาติลงไปอีกครั้ง ริมฝีปากของหานลี่ก็ขยับเล็กน้อย ถ่ายทอดเสียงออกไป ช้าก่อนสหาย ไม่ทราบว่าสหายสนใจแก่นสัตว์มารธาตุดินหรือไม่ ผู้บำเพ็ญเพียรชุดผ้าไหมที่กำลังเก็บเห็ดแก่นชาติหยุดชะงัด กวาดสายตาออกไปและพบหานลี่ที่ถ่ายทอดเสียงออกมาในทันที เขาตอบกลับมาด้วยความประหลาดใจเล็กน้อยว่า สหายมีแก่นสัตว์มาร แต่ว่าเห็ดแก่นชาติของข้าน้อย อย่างน้อยที่สุดก็ต้องใช้แก่นสัตว์มารระดับเจ็ดถึงจะแลกได้ ระดับหกต้องใช้สองดวงขึ้นไปถึงจะตกลง หานลี่ได้ยินแล้ว พลันพิจารณาในใจอีกครั้ง ถึงแม้ว่าตอนแรกเขาจะนำแก่นสัตว์มารแคบทั้งหมดไปปรุงยาลูกกลอน แต่ก็ยังเหลืออันที่มีมูลค่าสูงและหายากเอาไว้ เพราะกลัวว่าจะมีประโยชน์อะไรในวันข้างหน้าถึงได้เก็บไว้ เวลานี้หากนำแก่นสัตว์มารระดับเจ็ดดวงหนึ่งมาแลกกับเห็ดแก่นชาติ ก็ถือว่าคุ้มค่า ถึงอย่างไรเสีย เห็ดวิญญาณก็ใช้ของเหลวสีเขียวเร่งการเจริญเติบโตได้ แต่แก่นสัตว์มารกลับไม่มีทางเร่งการเจริญเติบโต ส่วนมูลค่าของทั้งสองสิ่งนั้นเป็นเรื่องที่พูดได้ยากจริงๆ ถึงแม้ว่าแก่นสัตว์มารระดับเจ็ดจะหายากเช่นกันในมหาสมุทรดาวคลั่ง แต่เทียบกับเห็ดแก่นชาติแล้ว เห็นได้ชัดว่าต่างกันเป็นอย่างมาก แต่ในเทียนหนานนั้นไม่เหมือนกัน ไม่ต้องพูดถึงแก่นสัตว์มารระดับเจ็ดต่อให้เป็นระดับห้าระดับหกก็เป็นสิ่งที่พบเห็นได้ยากถึงอย่างไรเสียบนแผ่นดินเทียนหนานที่ไหนบ้างที่จะมีอสูรระดับสูงอาศัยอยู่ แก่นสัตว์มารระดับเจ็ดแลกเห็ดแก่นชาติ สามพัน ปีก็ถือว่ายุติธรรม เมื่อตัดสินใจแล้วหานลี่ก็ยืนขึ้นในทันทีพลางเดินไปหาผู้บำเพ็ญเพียรชุดผ้าไหม การกระทำนี้ทำให้หลี่ลั่วและเด็กชายมังกรเพลิงตกใจจนสะดุ้งโหยงในเวลาเดียวกันก็มองไปทางหานลี่ด้วยความตะลึง แต่หานลี่ก้าวไม่ถี่ก้าวก็ไปอยู่ตรงหน้าของผู้บำเพ็ญเพียรชุดผ้าไหม พลิกฝ่ามือกล่องหยกใบหนึ่งพลันปรากฏขึ้นบนมือจากนั้นก็โยนให้อีกฝ่ายส่วนตัวเองก็เงียบกริบไม่ส่งเสียงใดๆผู้บำเพ็ญเพียรชุดผ้าไหมเองก็กั้นลมหายใจรับกล่องหยกนั้นมาเปิดฝาออกหลังจากพิจารณาอย่างละเอียดชั่วครู่แล้วถึงได้เผยสีหน้าตื่นตะลึงระคนดีใจออกมา การแลกเปลี่ยนสมบูรณ์ เขายื่นมือหนึ่งออกไปเห็ดแก่นชาติถูกผนึกลงในกล่องไม้อีกครั้งแล้วส่งให้หานลี่ขณะเอ่ยในเวลาเดียวกันเขาก็เก็บกล่องหยกของหานลี่เข้าไปในย่ามเก็บของอย่างคล่องแคล่ว หานลี่พยักหน้าขณะเดียวกันก็เก็บกล่องไม้ให้ดีส่วนคนก็เดินกลับมาที่เดิมด้วยใบหน้าราบเรียบ หลี่ลั่วและเด็กชายมังกรเพลิงมีแววตาที่เต็มไปด้วยความตกตะลึงแต่ทั้งสองก็รู้จักวางตัวมิได้ซักถามหานลี่แค่ถ่ายทอดเสียงแสดงความยินดีมาสองสามประโยค หานลี่ตอบรับด้วยใบหน้าราบเรียบไม่เผยท่าทีพิเศษอะไรสักนิด แต่ในเวลานั้นหานลี่พลันรู้สึกว่ามีผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดจำนวนไม่น้อยเริ่มพิจารณาตนเองใหม่อีกครั้ง เห็นได้ชัดว่าที่เขาได้เห็ดแก่นชาติมาอย่างเกินความคาดหมายนั้นเป็นการดึงดูดความสนใจของผู้คนมาไม่น้อยทว่าหานลี่ก็ไม่ได้แยแส จากความสามารถของเขาในตอนนี้นอกเสียจากปะทะกับผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดขั้นปลายมิเช่นนั้นผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดขั้นกลางคิดจะจัดการเขาเขาก็มีวิธีหลบลี้เอาตัวรอดได้ เอาละสหายเมื่อครู่แลกเปลี่ยนเสร็จสิ้นแล้วจากนี้เชิญสหายท่านต่อไปขึ้นมาตามลำดับเลยเป็นอย่างไร อรหันต์เทียนจริงชักจูงผู้บำเพ็ญเพียรหญิงที่นั่งอยู่ด้านข้างผู้บำเพ็ญเพียรชุดผ้าไหมด้วยรอยยิ้มจนตาหยี จากนี้ข้าจะแสดงสมบัติให้ทุกท่านดู หูหญิงที่สวมชุดสีเขียวอ่อนเอ่ยขึ้นอย่างสง่างามจากนั้นก็ยืนขึ้นอย่างแช่มช้า ข้าไม่ได้โชคดีมีสมบัติหายากอย่างสหายคนเมื่อครู่แต่ข้าเชี่ยวชาญในการหลอมยุทธภัณฑ์และหลอมสมบัติอาคมวงแหวนกักเซียนที่ยังไม่ได้ยอมรับเจ้าของขึ้นมาชิ้นหนึ่งขอแค่ทำการยอมรับเจ้าของอย่างเป็นทางการก็จะสามารถควบคุมสมบัติอาคมชิ้นนี้ได้ มิใช่ว่าข้าโอ้อวด ถึงแม้ว่าสมบัติชิ้นนี้จะใช้วัตถุดิบธรรมดา แค่ใช้วัตถุดิบแก่นทองหลอมขึ้นมา แต่อานุภาพของมันไม่น้อยอย่างแน่นอน ใช้กักศัตรูหรือปกป้องตนเองได้ผลอย่างอัศจรรย์ใจ เป็นสมบัติอาคมที่ใช้โจมตีและป้องกันตัวได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆ ฮูหยินเอ่ยไปอย่างเชื่องช้าสะบัดแขนเสี้ยวเล็กน้อยไปพลาง ชั่วขณะนั้น วงแหวนสีขาวขนาดหลายชุ่นก็พุ่งออกมาจากแขนเสื้อของฮูหยิน เดี๋ยวเล็กเดี๋ยวใหญ่ กระพริบวิบวับไม่หยุด ฮูหยินเองก็ไม่ได้พูดให้มากความอะไร ใช้นิ้วหนึ่งวนรอบวงแหวนเบาๆ ชั่วขณะนั้น วงแหวนพันสั่นคลอน ชั่วครู่ก็ขยายขนาดใหญ่ขึ้นหลายจ้างกลางอากาศ กำแพงวงแหวนขนาดเท่าแขน อักขระยันสีเงินขาวชัดเจนจนมองเห็นได้ด้วยตา แผ่ไอวิญญาณที่น่าตื่นตะลึงออกมา